เขาก็เหมือนพิมพ์มาแต่ว่าเหมือนแนวแบบสั่งลา มันก็จะเป็นปัญหาเหมือนรักสามเส้ามาโดยตลอดเงี้ยค่ะเพราะเหมือนเขาบอกว่าเขาก็รักทั้งสองคน ไม่ เรื่องที่เขาไปก่อเหตุน้องอะคือพอดีไม่ทราบค่ะเพราะว่าตอนที่ตอนเกิดเหตุอะไม่รู้แล้วทีนี้เหมือนเขาอะตอนที่เขาอยู่คอนโดอะค่ะเขาก็เหมือนพิมพ์มาแต่ว่าเหมือนแนวแบบสั่งลาว่าแบบบายนะอะไรประมาณแบบเนี้ยไอ้เราก็คิดว่าเขาจะไปเริ่มใช้ชีวิตแบบว่าที่ไหนสักที่หนึ่งกับน้องหรือเปล่าหมายถึงว่าแบบไปต่างประเทศหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเพราะว่าเหมือนเขาสั่งเสียแค่นั้น
ครับที่เขาสั่งลาเรามาเขาพูดว่าอะไรบ้าง
ก็แบบว่า goodbye เขาส่งเป็นสติกเกอร์อะค่ะ goodbye แล้วก็มี พิมพ์มาว่าหนูไม่ต้องทุกข์เพราะพี่อีกแล้วนะไม่ต้องเจ็บปวดเพราะพี่อีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบดูลูกให้ดีๆแต่เราก็เอะใจว่าแบบเขาจะทิ้งเราไปไหนแบบว่าเหมือนแต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าเขาจะแบบปลิดชีวิตอะไรอย่างงี้เลย
เขาเคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟังไหมครับพี่
ใช่ มันก็มีบ้างอะค่ะ เพราะว่าส่วนมากปัญหาที่ผ่านมามันก็มีอยู่ ก็คือเกี่ยวกับ
อย่างเช่น
เรื่องเขาอาจจะถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมก็จะมีทะเลาะกันเรื่องน้องก็มีบ้างก็คือแบบเรารู้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบทะเลาะบ้างเขาก็จะแบบว่าจะไม่อยู่บ้านก็จะออกจากบ้านไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นปัญหาเหมือนรักสามเส้ามาโดยตลอดเงี้ยค่ะแต่เราก็พอมาถึงจุดๆหนึ่งเราก็เลยแบบว่าเออให้เขาไปแบบว่าใช้ชีวิตของเขาดีกว่าแบบอะไรเงี้ยให้เขาเลือก สิ่งที่เขาไอ้นี่ดีกว่าแต่เราก็จะดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าช่วงที่ระหองระแหงกันมีการขอให้เขาได้ไปเลิกกันไหมครับ
อ๋อไม่ได้ขอให้เขาไปเลิกกันนะคะคือมีแต่ตัวเนี่ยค่ะก็คือขอแบบว่าพี่หนูขออยู่กับลูกแล้วหนูเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแบบว่าพี่ไปใช้ชีวิตกับน้องไหมคือเราบอกให้เขาอะลองไปอยู่กับน้องดีกว่าเพราะปกติเขาจะเป็นไปๆมาๆไงคะแต่จะอยู่กับเรามากกว่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนหลังๆเขา ตัวฝ่าย แฟนใช่ไหมคะกับผู้หญิงอะเขาก็เหมือน แบบว่าในสื่อก็คือออกตัวแรงอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่โอเคที่แบบว่าเออมันก็เหมือน ทำอะไรมันเกินไปเหมือนล้ำเส้นกันเกินไปก็เลยแบบว่าเอองั้นพี่แต่ว่า เคยขอเลิกผู้ชายเหมือนกันแบบแฟนแต่แฟนเขาก็เหมือนพี่ขอเป็นครอบครัวสุดท้ายกับหนูได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะพี่ก็ไม่อยากอะไรกับใครแล้วอะไรเงี้ยเพราะเหมือนเขาบอกว่าเขาก็รักทั้งสองคนอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าพยายามจะเข้าใจเขาที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วกับตัวน้องเองอะเราพอรู้ไหมคะว่าเขามีปัญหาอะไรกัน
คือถ้าเรื่องทะเลาะใช่ไหมคือหนูอะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับฝั่งน้องเขาเท่าไรแต่ก็พอรู้บ้างว่า แบบว่าพี่ผู้ชายเขาจะมีแบบบอกบ้างอะค่ะว่ามีทะเลาะกับน้องอะไรเงี้ยแต่เราอะจะไม่ค่อยรู้เพราะว่าเราจะไม่ค่อยได้คุยกับฝั่งเขาเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนมากตรงฝั่งของน้องเขาอะจะมีแบบว่า
อืม
เพื่อนของแฟนมากกว่าที่คุยเพราะว่านี่ก็จะมีเพื่อนของฝั่งนี้ใช่ไหมคะก็เลยแบบไม่ค่อยได้คุยกับฝั่งนู้นก็เลยไม่รู้ว่าปัญหาที่เกิดมามันคืออะไรอะไรอย่างงี้ถึงทำให้แบบทะเลาะกันหนักขนาดนี้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ